สวัสดีค่ะ โควิดทำพิษ นักแสดงเด็กคนดังยุค เก้าสิบ อุ้มลูกหางานทำ โด่งดังมากๆในยุค เก้าสิบ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักจริงๆค่ะสำหรับอ๋อง ธนา หรืออ๋องแฟนฉัน อดีตนักแสดงที่ผันไปทำงานอิสระ สร้างงานฝีมือออกมาขายในตลาด งานศิลปะหลายปีไปแล้วนั้น ซึ่งล่าสุดอ๋องแฟนฉัน หลังจากตัดสินใจแต่งงานกับโยฮันน่า เขามีบุตรกับสาวลูกครึ่งนอร์เวย์ และทำงานที่จังหวัดเชียงราย และหลายปีก่อนนั้นเขายังทำงานศิลปะ และมีผลงานแสดงอยู่บ้าง ล่าสุดเขาได้แจ้งข่าวผ่านเพื่อนของเขาว่า ตอนนี้ต้องการหางานทำ ซึ่งเขาเผยว่า ตอนนี้อ๋องผันตัวมาเป็นช่างภาพอิสระ รับถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์ม รวมไปถึงขายกล้องฟิล์มอีกด้วย ด้วยโควิดที่กระทบหลายอย่าง จึงฝากแจ้งข่าวหางานช่างภาพทำในสตูดิโอต่างๆ
ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ